สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม วันนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิป มาหลายวัน 2-3 วัน ครับ ก็ ว่างครับไม่มีงาน <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงอะไรนะฮะก็ประกอบเร่งคันนี้นะครับ กับซูซูกิคันนู้นนะครับ เหลือ2คันนะ คันนี้วางเครื่องยกเครื่องใส่ เสร็จเรียบร้อยสตาร์ทติดแล้วนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะทีนี้ มาเก็บงานพวกระบบเบรก อันนี้ก็ขี้กากขึ้นข้างในครับ ถอดเปลี่ยนแล้วก็ ไล่ลมเบรก ทีนี้จะทำแอร์ครับ ถอดคอมใหม่นะถอดเอาน้ำมันเก่าออกนะครับเอาน้ำมันที่เขาแถมมาให้ที่มันใส่มาออก แล้วก็ใช้น้ำมันของผมนะครับ แล้วก็ ไล่ระบบนะ ไล่ล้างระบบนะครับทีนี้ เจิมตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โห ไงอ่ะ ตัดมา จะตัดทำไมครับหรือว่ามันเป็นน้ำแผงน้ำยา R12 ตัดแหว่งมาเลยนะ เนี่ย ตัดแหว่งมาเลยนะไม่ต้อง ตัดแหว่งมาแล้วก็ฝั่งนี้เชื่อมมันน่าจะเป็นแผงของน้ำยา R12 นะของมังกร เราซื้อของดากอนมาใส่ก็ได้นะครับแผงเนี้ย ของดากอนก็ใส่ได้นะโอ้แล้วตัดแหว่งอย่างเงี้ยมันจะอยู่อะไร เนี่ย ผมว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมเนี่ยฮะ เนี่ยไอ้รถคันเนี้ยมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหม ดูเนี่ยตัด <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยมีแต่โมเดลมาทั้งนั้นเลย ใส่ประกอบมาแบบว่า หลอกตาชาวบ้านนะ โอ้โหแม่งจะได้เข้าไปทำเลยนะ บอกให้ แล้วดูนะ เนี่ยหักคอมาอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยดูมันติดตั้งไปได้ยังไง นะ <laughs> เนี่ย โอ้ โหแทนเจ้าของรถอ่ะ ผมจะทำแอร์เนี่ยทำไม่ได้นะเดี๋ยวเนี่ยต้องเปลี่ยนแผงใหม่นะอันนี้โยนทิ้งเลยนะ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับด้านหน้านะไดเออร์ดูแม่งติดดูมันติดตั้ง หักคอเงี้ย แล้วแม่งมีแต่ขี้ดินอ่ะข้างในอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ทำให้ลูกค้ามันทำดีๆหน่อยก็ไม่ได้ มันโมเดลที่ชัดเลย ทำมาสักว่าทำ นี่ถ้าผมเป็นเจ้าของรถหน่อยไม่ได้แม่งตาย เนี่ยต้องมาเสียเงินซื้อแผงอีกเนี่ย ซื้อไดเออร์ใหม่อีกเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย เนี่ยเพิ่งมาได้ทำนะเนี่ยถ้าเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมก็ได้แล้วตอนเนี้ย ก็คือบอกเอ้ย บอกเจ้าของรถเอ้ยทำเบ็ดเสร็จเลยเท่านี้เท่านี้นี่เนี่ยพอจะมาทำแอร์พอมารื้อเจออย่างนี้อีก เขาเนื้อเห็นนะ เขาเนื้อทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนทำ ต้องซื้อแผงให้เขาใหม่เนี่ยเพราะผมตีราคาไปหมดแล้ว พอมารื้อแล้วเราก็มาเจอ แจ๋ว สุดยอดเลย <laughs> ไอเรื่องแบบนี้ผมชินแล้ว <laughs> แต่ตีราคาเขาไปหมดแล้วครับเงินเขาก็เอามาเราก็มาใช้จนย่อยสลาย ถ่ายเป็นมูลไปหมดแล้ว <laughs> ไปเจออย่างงี้แจ๋วเลยสุดยอดโอ้โหเหนือโลกจริงเลยอู่นี้สุดยอดเลย แท่น ยางแท่นเครื่องน่ะ แป้นนับแป้นแท่นเครื่องผมก็ดัดเสร็จหมดแล้วนะครับ อีกหน่อยนี่เปิดอู่สีทำเองเลยดีกว่ามั้ง ทำมาได้ยังไงวะ บ่นสักหน่อยอะงานเนี้ย นะฮะ นี่ขนาดอู่ในเมืองนะ ทำงี้แม่งโคตรรวยเลยอะ แล้วเขาจะกล้ากลับไปทำไหม สีแล้วก็ไม่พ่นสีกันสนิมมา เห็นตั้งแต่ทีแรกแล้ว ดูเนี่ย แทนที่เจาะ ยึดน็อตให้ดี ยึดน็อตเกลียวปล่อยเนี่ย ก็เคาะให้มันได้เดรูมันเหลื่อมกันนิดเดียวเองเนี่ย ความพยายามมันมีแค่นี้อ่ะ สุดยอดเลยเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ยกกันชนใส่แต่มีปัญญาเจาะยึดน็อตนะเกลียวปล่อยแต่ไม่มีปัญญาเคาะเหล็กให้มัน เจาะรูให้มันลอยน็อตได้ <laughs> โอ้สุดยอดแล้วดูเนี่ยเห็นไหม ขี้กากขี้เกลืองั้นเลยดู โอ้โห ยังไงเล่า โอ้สุดยอดเลย แล้วข้างในตู้มันจะขนาดไหนวะเนี่ย ท่อเส้นเนี้ยเผื่อก็ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะดัดออกมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอาไฟเป่าแล้วเนี่ย ถ้าดัดออกมาไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ท่านี้นะ มันจะยื่นโค้งออกมานะครับ คือมันไม่มีจินตนาการเลยอะไอคนทำอะ คือไม่รู้ไงว่า ท่อมันเลื้อยไปทางไหนอะไรทางไหนนี่มันต้องอยู่แนวนี้มาอย่างนี้ แล้วไอเนี่ยมันก็ต้องอยู่แนวนี้เนี่ยมันต้องอยู่แนวนี้ นี่มันต้องอยู่แนวนี้อย่างนี้ ไปดัดได้ยังไงวะแบบเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วเชื่อมมาอยู่หรือเปล่าหรอก นะอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะว่าพอหัวฝั่งเนี้ย มันเสียมาแล้ว เดี๋ยวผมรื้อมาให้ดู อ๋อเนี่ยรื้อมาแล้ว ไม่รู้หรอก แผงใหม่แผงเก่าไม่รู้ แต่เนี่ยมันตัดมานะครับ มันจะตัดทำไม ถามหน่อยจะตัดทำไมครับเนี่ย ฮะ ตัดเพื่ออะไร แสดงว่ามันเป็นหัวเปเปอร์เนี่ย หรือว่าไม่ก็ปีนเกลียวหรือเกลียวเสียอะไรสักอย่างเนี่ยไขไม่ได้ แผงก็ไม่รู้นะครับน่าจะแผงใหม่กับแผงเก่าก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะแผงใหม่นะ แต่ของมันไม่ดีนะครับแผง ตัวนี้ก็เชื่อมมา น่าจะเป็นหัวเปเปอร์ธรรมดาไม่ใช่หัว O-ring นะครับเป็นหัว R12 เป็นแผงน้ำยา R12 นะ เนี่ย เกลือขี้กากขี้เกลือ เปลี่ยนใหม่นะครับ สายก็ต้องเปลี่ยนนะ เอาอยู่ไหนวะ สาย เนี่ย สายอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวดูก่อน นะครับสายเดิมๆเนี่ยแอร์คันนี้ผมทำไปทั้งคันนะตอนที่ว่าก่อนรถจะมี อุบัติเหตุนะครับ ผมทำไปปีนึงแล้วนะ รถมันเดิมๆหมดทั้งคันนะครับแผงอะไรก็เดิมๆหมด แล้วดูอันนี้มาเนี่ย ไม่รู้ตัดมาทำไมเนี่ยครับ ตัดไป O-ring แนบไปมันก็รั่วครับเพราะว่ามันเป๋อย่างเงี้ยมันจะอยู่ไหม นะยิ่งลื้อมานี่เจอทีละอย่างทีละอย่าง รู้จะเจออะไรอีกเนี่ยข้างหลังคงไม่มีอะไรครับเพราะรถเป็นแต่ข้างหน้านะ หนักๆนี่นะน่าจะโดนเรื่องแอร์นี่แหละ นะครับ สายหมกบ้านทำห่อหมกขายเหรอวะ นะ มันเป็นอู่แล้วมันเป็นร้านทำห่อหมกขายอ่ะขยันหมกจริงๆเลย นะครับ ทำงี้ตายเลย อยากจะพูดหรอกเพราะว่าผมไม่รู้จักนะครับว่าอู่ไหน เดี๋ยวเจ้าของเอาคลิปไป ให้เขาดู ทำรถงี้ตาย อย่างอื่นไม่มีอะไรนะ อย่างอื่นไม่มีอะไรดูเดี๋ยวเนี่ย แหวกซะเละเทะ แต่รูก็ไม่ตรงเจาะแม่งเลยนี่ไงอ่ะ โคตรเทพ โห นี่ไง นี่ขนาดแผงหน้าเนี่ยแผงหน้าเปลี่ยนใหม่นะ เนี่ยแผงหน้าเปลี่ยนใหม่นะเนี่ย แผงหน้าเปลี่ยนใหม่ หรือเปล่า ฮะ หรือแผงเก่าแผงเก่าแผงเก่านี่ของเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนของเดิม แต่ทำไมมันเหมือนเปลี่ยนเลยวะ ของเดิม แผงหน้าเดิมแผงหน้าเดิมอันนี้ของเดิมนะครับของเดิมของเดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหมถ้าแผงหน้าใหม่แล้วมาเป็นสภาพนี้นะคือไม่ใช่ อันนี้แผงหน้าเดิมเคาะเอาแต่ก็เคาะมัน โอ้พูดไปเท่านั้นนะครับงานเคาะเกลียดพูด เอางานเนี่ย ไม่รู้จะมาคุณไม่ประกอบคุณไม่ต้องทำคุณก็ไม่ทำเลยดีกว่านะครับถ้าทำมาแบบเนี้ย นะครับทำอย่างนี้พอ คนอื่นเขามาทำต่อเนี่ย เราเจ้าของเขาไม่รู้นะ เจ้าของเขาไม่รู้หรอกเขาจ่ายเงินเขาเอารถออกมาเนี่ย แล้วเขาจะอยากจะกลับไปแก้งานไหมล่ะถ้ามันเจออย่างเงี้ย เนี่ยเวลาคุณประกอบเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของผมนะเนี่ย เวลาประกอบไปเนี่ยเอากันใส่หน้ากระจังปุ๊บไปถูเนี่ยถูอ่ะเป็นรอยเนี่ย มันมาตั้งแต่ที่แรกแล้วเนี่ยถูไปอย่างเงี้ย เนี่ยลูกยาง ยางอะไรก็ไม่มี นะครับ ยางคาดก็ไม่มี มันชนไม่เข้ารูปนี่เอาไปได้ทีแล้ว <laughs> ไหนก็เสียตังค์แล้วจานแม่งเลยไม่รู้ที่ไหนทำหรอก ซีก็ดัดมีเรื่อง ต้องมาดังผมทำรถทำเครื่องเนี่ยผมต้องมาดัดขาแท่นเครื่องให้ ไม่งั้นเครื่องไม่อยู่หน้านี้นะครับไม่งั้นเครื่องไม่นิ่งด้วยมันงัดไปด้วยนะฮะยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องเนี่ยแท่นเครื่องผมดัดเมื่อวานแล้วนะครับ ดัดแล้วนะ วางลงไปก็พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากของเดิมนี่ ถอดออกมานี่น็อตนี่ถอดออกมานี่เด้งเด้งหลุดออกมาเลยเวลาเราก็ต้องงัดออกด้วยนะตอนถอด อันนี้ยกใส่เครื่องเดินเรียบปกตินะครับ ติดเครื่องเนี่ยเสียงในโทรศัพท์นี่มันจะดังมากเลยนะเครื่องพวกนี้เวลาเราสตาร์ทเครื่องเกือบทุกยี่ห้อเพราะโทรศัพท์มันจะไวมากเลยมันจับได้ทุกเสียงเลยนะ จริงๆถ้าเราอยากจะรู้ว่าอาการของเครื่องมันดังเนี่ยมันดังเพราะอะไรเนี่ยยืนถ่ายไว้อย่างเงี้ยนิ่งๆ สักพักหนึ่งแล้วก็มาเปิดแล้วเราก็นั่งฟังดูมันจะรู้เลยครับ ว่าอาจจะเกิดจากเสียงดังอะไรเพราะมันจะดังทุกอย่าง <laughs> นะเดี๋ยวเอาแผงก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาแผงก่อน เอาแผงกับสายก่อนนะครับเดี๋ยวมาให้ดูใหม่นะ นี่
134
มาแล้วแป๊บเดียววับกดวับมาถึงร้านอะไรแอร์เลย นี่แหกตาดูนะหัวมันจะเป็นแบบเนี้ย ไปตัดทำไม ผมว่ามันน่าจะเป็นหัว paper แล้วมันตัดเฉียงเลยไม่เชื่อมเลยมันตัดทิ้งเลยแล้วก็เอาแล้วไอ้ท่อเส้นกลางมันก็ตัด
มันตัดเชื่อมใช่ไหม
รูมตัดหาพระแสงอะไรมัน
กลัวไม่มีแผงตรงรุ่นเลย
มันน่าจะเป็นของมังกรอ่ะเพราะว่ามันตัดต่อตรงนี้ด้วย
นั่นแหละ เอาแผงมินเปเปอร์ใส่เลย
แต่ไดเออร์ผมเอาไปคราวที่แล้วนะ
ผมเอา M16 ไปว่าวะ
ใช่ป่าวะเบอร์17
เบอร์ 17มันไม่ใช่หรอกเบอร์17 มัน 5/16
ที่ เอา 19 มาก็ได้เอามาคู่เลยแล้วก็ท่อสายกลางกับเส้นเล็ก
ใช้กลางเส้นเล็ก
มาแล้วครับวาร์ปเดียวโผล่ร้านอะไรแอร์เลย ร้านของ8อะไรแอร์นะครับ มีทั้งไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรที่เขามีมันก็จะหมด
เดี๋ยวนะเอาแป๊บเล็กเส้นหนึ่งใช่ไหม
แป๊บเล็กเส้นหนึ่ง แล้วก็เส้นกลาง
แป๊บเล็กเส้นหนึ่งก็96
ใช่เออ96อะ ดากอน96มังกรกับดากอน อะไรเนี่ย คูเกีย อีวาเบเลเตอร์ คอเย็น แปะโป้งกันเด้อเดี๋ยวโอนตามมาให้ เดี๋ยวให้รอให้เขาโอนเงินมาให้ก่อน นี่นะครับ อยู่ของ8นะครับ8ยูเทิร์นไฟแดง8อะไรแอร์นะครับ โอ้ยของ8อะไรแอร์ นี่ครับ ยันหมายหมดละ เละเทะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นเต็มเต็มแน่นอน
95 96
พอเล็กก็ได้แล้ว มีทุกอย่าง ถ้าอันไหนไม่มีก็คือหมดนะครับร้านนี้ พอดีมาแล้วมันมีนะครบแจ๋วเส้นกลางด้วยลูกพี่
สายกลางเนาะ
เออ เส้นกลางด้วย เนื้อเนื้อเน้นเน้น ไงครับจัดชุด ลูกค้าร้องโอยเลยอะ โดนหมก โดนอูหมกมาครับลูกค้าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวถ้าทางลงคลิปไปลูกค้าควันขึ้นหัวแน่ <laughs> เราก็เพิ่งมาได้ทำเด้ เครื่องเพิ่งยกใส่เพิ่งติดเครื่องได้เมื่อเช้า ไดชาร์จ มีทั้งมือสองและมือหนึ่งมือหนึ่งก็จะเป็นแบบบิวนะครับ บิวแต่คุณภาพนะรับประกันตลอด เสียเปลี่ยนทันที แต่ถ้าเกิดระบบไฟช็อตแล้วต่อผิดขั้วใส่แบตผิดข้างอันนี้ก็ ดวงซวยเอานะครับ อันนี้ก็ซื้อไปใส่หลายลูกนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะนอกจากอู่ใส่ทำไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับ มันมีตัวอย่างนะบางอู่ <laughs> เอ่ยแล้วอู่ไหน <laughs> นะฮะอู่นั้นเขาดูแต่การ์ตูนนะครับเจ้าแก่ นี่ไดมือสอง ของใหม่ก็ไม่แพงนะครับ อันนี้24 โวลต์ แต่อยู่กรุงเทพนะก็ขนาดบางอย่างยังหายากเลยนะนับภาษาอะไรก็อยู่ต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ Kerry Shopee Lazada ได้หมด เดี๋ยวรอสายอีกเส้นหนึ่ง สายแปะ
เข้าแผง เข้าตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ เส้นนี้ ถูกต้องแล้ว นี่นะเดี๋ยวให้เจ้าของโอนมาให้
สี่รายการ สี่รายการสี่รายการ
4 รายการ
แผง S7
เรียบร้อยครับพี่น้องเกือบยกชุด มันจะยกชุดแล้วเนี่ยเหลือแผงคอยเย็นอีกอันเดียว
ให้นายช่างไป1,600ไป
คอมแม่ก็ซื้อไปแล้ว
จบเหลือตู้เหลือตู้
เหลือตู้ข้างในแค่นั้นเอง ไปเดี๋ยวได้เวลากลับบ้านครับ
เหลือ 220
ไปเทียบกับของเก่าดู